PMS ป่วยๆนั้นมีจริงไหมหรือเป็นแค่ข้ออ้าง
ข้ออ้าง เรียกสั้นๆก็คืออาการของมนุษย์เมนนั่นเอง
กูจะหงุดหงิดมากเป็นพิเศษ
ปวดหลังล่าง คอบ่าไหล่ตึงขึ้นมาเป็นพิเศษผิดปกติ
ชีวิตมันแย่ปะวะ มันข่วนคอผัวมัน หนูจะต้องมีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่
ทำไมเขาถึงเล่นเกมแล้วเขาไม่สนใจกู
หยุดกูเป็น PMS ซิงเกิล3ในชีวิตแทนใจผู้หญิงทั่วประเทศค่ะ
การรู้สึกป่วยๆเพราะว่าโลกให้ห่วยโปรดเธอเข้าใจช่วยอารมณ์มารวยรู้สึกป่วยๆเพราะชีวิตแห่งสวยทำให้สมองตอนนี้ทำงานไม่เต็มหน่วย
ไหนเล่าสิ อ่ะ ไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง PMS ป่วยๆนั้นมีจริงไหม หรือเป็นแค่
ข้ออ้าง
อ้าง PMS
คืออาการของการที่เรามีความรู้สึกผิดปกติทางร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ความอยากทานอาหารต่างๆสิวหรือฮอร์โมนต่างๆนะคะเปลี่ยนแปลงก่อนช่วงเวลาที่เราจะเป็นประจำเดือนค่ะ
อ๋อยังอ๋อยังเพราะความประหลาดก็คือตอนที่กูกับปายลองไปลง
อ๋อแล้ว
research ถามสาวๆ เป็น PMS ไหมคะ เป็น PMS ไหมคะ บางคนครึ่งหนึ่งเลยนะ คืออะไรเหรอคะ
จริงปะเนี่ย
ใช่แต่พออธิบายเว้ยหยิบว่า
จริง
PMS คือช่วงเวลาก่อนที่เราจะเป็นประจำเดือนทุกคนอ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ตอบมาว่าเป็น
เป็น
เป็น
ค่ะ
ทุกคน
เรียกสั้นๆก็คืออาการของมนุษย์เมนนั่นเองนะคะ
โอเค อยากรู้ว่าพวกมึงมีอาการ PMS หนักไหม
ของกูกูรู้สึกว่ากูเป็นหนักแต่กูเป็นจำนวนวันน้อยกูจะไม่ได้อยากกินกูจะไม่ได้หิวกูจะไม่ได้สิวขึ้นแต่กูเป็นแนวอารมณ์หงุดหงิดกูจะหงุดหงิดมากเป็นพิเศษหรือว่าอะไรนิดหน่อยก็ไม่เข้าหูง่าย
จะเป็นเรื่องของอารมณ์
ของมึง
เป็นอารมณ์
ของกูถ้าเต็ม10กูให้20
เออเขาเชื่อ
น่ากลัวมากเลยอะ
เมื่อก่อนนะคะดิฉันเป็นขั้นกว่าของ PMS นะคะเป็น
เออ
PMDD ย้อนกลับไปดูได้นะคะตุ้ง
ไหนติ้งเออ
เป็น depression ร่วมด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ทานยาคุมก็เป็น
ค่ะ
PMS ธรรมดา อาการส่วนใหญ่มีทั้งคู่เลยค่ะ ทั้ง physical แล้วก็ mental นะคะ physical ส่วนใหญ่เนี่ย
อืม
กูก็จะเริ่มปวดหลังล่าง คอบ่าไหล่ตึงขึ้นมาเป็นพิเศษผิดปกติ แล้วก็ส่วนใหญ่ทุกเดือนจะท้องเสีย แล้วก็ไมเกรนขึ้น ส่วนเรื่องของ mental นะคะ ก็คือจะมีอาการดิ่งดาวบ้างน้อยใจหรือ
อืม
sensitive ง่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขึ้นหรือลง
โอเค
กูรู้ว่าทำไมมึงมองหน้ากัน เพราะมึงเพิ่งเจอมาเดือนที่แล้ว โอเคนะ
ถูก
PMS ของกูคือก่อนมีเมนจริงๆ พอมีเมนปุ๊บเหมือนแบบผีร้ายออก
กูก็เป็นอย่างนั้น
มึงเป็นอย่างนั้นเลยเหมือนกัน
กูจะเป็นก่อนประมาณ3วัน
อาทิตย์หนึ่งของกูมึงอะ
ล่วงหน้า
12 มั้ง หรือบางทีก็14
อาจจะมีเกินเกินแต่ของเนจะเป็นอาการชีวิตมันแย่ปะวะอย่างนั้นอะแบบ
เป็นดิ่งดาวถูกปะ
นั่นคือดิ่งดาวใช่ปะคือ
งั้นเรียกว่าดิ่งดาว
เอานี่เรียกว่าดิ่ง
กูไม่เคย
ค่ะ
ดาว
รู้ว่า down คืออะไรเข้าใจปะ
นั่นแหละค่ะ กูบอกให้ค่ะ อาการ PMS ของอีเนนะคะ กูรู้เพราะกูต้องเป็นคนรับโทรศัพท์มึงจะเริ่มแบบ
ทำไมอ่ะ
self doubt อ่ะ มึงจะเริ่มรู้สึกประโยคที่ได้ยินบ่อยๆนะ
อ่ะ
กูรู้สึกว่ากูแบบไม่สำเร็จ กูรู้สึกว่ากูไม่ success อะยีกูรู้สึกจะอ้วก
แต่กูใช้คำว่า down ไม่เป็นเพราะว่ากูไม่เคย down แล้วกูก็ไม่ยอมรับว่านี่คือ down กูเป็นแบบ
อ่ะงั้นแปลว่าของเนอะช่วยยอมรับหน่อยว่าจริงๆของเนคือดิ่งดาว
เพราะว่าถ้ายอมรับว่าดิ่งดาวเดี๋ยวจะไม่ success เข้าไปอี
เดี๋ยวจะไม่
มันไม่ใช่
ก
success
คนอย่างเราอ่ะอ๋อแต่เป็นแค่ไม่กี่วันนะ
มึงเคยมีเรื่องที่รู้สึกว่ามึงงี่เง่าที่สุดช่วงเป็น PMS ป่ะ
เต็มไปหมดเลยมึงกูให้เพื่อนเล่าก่อนเลย
ให้กูแฉดีกว่าเล่ามาครั้งหนึ่งนะคะในเทปนี้ตึ้งเทปแต่งหน้าแล้วเขาจะต้องแต่งหน้าเป็นคนเกาหลีแบบนี้ซึ่งเอาจริงๆก็แบบแอบวอกไปแหละอันนี้ก็ต้องพูดตรงๆเนาะแต่ว่าเขาก็จะแซวตัวเองมาตลอดทั้งคลิปเลยอย่างที่ทุกคนเห็นในเทปที่แล้ว
ว่าเราไม่เหมาะเลยเราไม่เหมาะ
ว่าเราไม่เหมาะเราไม่ควรเราก็ขำ
เราไม่ชอบ
มึงช่วยดูนะกูด้วย
กูว่าเทปเดียวพวกมึงแกล้งกูแหละไอ้สัตว์
พอเสร็จปุ๊บเราก็ลงมาเพราะพวกเราหิวมากนะคะก็เลยไปที่เซเว่นไปซื้อของมาตอนที่มันเข้าคิวกำลังจะจ่ายเงินกูก็ไปก็เลยมองจากข้างหลัง
หัวเราะ
แล้วก็แค่ยังเล่นเล่นสิ่งเดิมที่มันเคยพูดมาก่อน
เล่น มันเล่นตัวเองไว้ก่อน
มันเล่นตัวเองไว้ก่อนมาตลอดเลยเราก็เลยถ่ายวิดีโอขำๆแล้วบอกว่าว้าวมองจากดาวอังคารก็ยังรู้เลยว่าคนคนนี้ลงพื้นผิด
ว้าว วันน่ะ
ลงพื้นผิดเบอร์
เบอร์ ไอ้ปายก็เลยพูดว่ากูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะสักพักไอ้ยิปมันได้ของก่อนมันไปยืน
หน้าร้านหน้าร้าน
หน้าร้านกูเดินออกไปมันถืออาหารแล้วกูก็เดินมาเฮ้ยกินเลยอ่ะเอ๊ะร้อนวะหันไปอีกทีเป็นแบบถือข้าวปั้นแล้วน้ำตา
ถือ
น้ำตาไหลเป็นแม่
หยด แต่หน้าเป็นแบบ กูแบบ
แล้วกูก็เดินออกจากห้องน้ำมาแล้วแบบเป็นไรอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
พูดอ่านไปหมดกูไม่ไหวกู
แต่มันรู้ตัวเดี๋ยวนี้มันเก่งเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบกูแค่อึดอัดแล้วกูก็ irritated แล้วกูก็จะเป็นเมนแล่ ช่างมันเหอะเอ้ยขอโทษนะเว้ยช่างกูเหอะแม่กูแบบทำไงดีวะหรือกูต้องช่างจริงช่างจริงหรือช่างไม่จริงนะ
แต่เราก็ช่างมันจริงๆแบบไม่เป็นไรมึงโอเคกูเข้าใจมึงมากเลยแล้วก็แยกกัน
แยกกัน
แล้วก็หาย
ใช่
กูขอใช้อีกเรื่องหนึ่งอันนั้นกับเพื่อนใช่ปะแต่เรื่องที่เหี้ยใส่ผัวยุคก่อน
โอ๊ย
โหเยอะอะ
มันเคยลายขนาดมันข่วนคอผัวมันมันเคยเป็นแมวผีเป็นปีศาจ
มึงช่วงที่มึงเป็น PMS หรอ ใช่
มึงจำได้ปะ
มันควรสิ
กูจิกไปถึงหน้ากูขอโทษกูขอสารภาพ
อ่ะ เรื่องมันเป็นยังไง
กูเป็นช่วงประสาทก็คือเป็น PMDD หนักมากแล้วตอนนั้นไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรไม่ได้รับการรักษาเหี้ยอะไรทั้งสิ้น
รู้แต่ตอนนั้นน่ะจะเป็นช่วงเวลาที่ยิปจะบอกว่าเราไม่ได้ไปเจอพวกยูนะเพราะว่าเดี๋ยว
หนัก อ่ะ
ใช่
เราเผลอทำร้ายมันจะพูดคำนี้ตลอดซึ่งกูแบบทำร้ายอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่
คืออ่ะตอนเป็น PMDD นะคะแบบเท้าความนิดนึงทุกเดือนน่ะมันจะเป็น pattern เดิมๆคือจะมีอาการอยากที่จะจบชีวิตตัวเองทุกเดือนเลยนะแต่ตอนนั้นไม่รู้ว่า
เป็นอะไร
why ก็แค่คิดว่าตัวเองเป็น depression มั้งมันจะผสมทั้งความเศร้าจัดแล้วก็ทั้งความเครียดจัดเวลาโกรธก็จะโกรธจัดคือมันเป็นช่วงที่ยาก
ลำบาก
สำหรับมึง
มากๆสำหรับช่วงชีวิตนั้นด้วยประกอบกับการที่กูเป็นโรคนั้นแล้วกูก็ไม่รู้ตัวด้วยแล้วกูก็เหมือนกับยังดีลกับ trauma ตัวเองก็ไม่ได้แล้วเหมือนวันนั้นมันเป็นวันที่มันระเบิดออกมา
อืม
กูจำไม่ได้ว่าเหตุการณ์คืออะไรแต่กูกับเขามันทะเลาะกันคือกูเหมือนแบบทนไม่ไหวแล้วแบบเหมือนแบบ
เหมือนแมวที่
เหมือนแบบ
กางเล็บอะ
กางเล็บ
ใช่จิกเขาแล้วก็ไม่ปล่อยอะจนกระทั่งรู้ตัวอีกทีก็คือหน้าเขาเป็นรอยแบบเล็บกูเต็มไปหมดแล้วก็คือแบบเลือดไหล
อุ้ยอย่างมึงเคยมีเรื่องงี่เง่าที่มึงรู้สึกว่างี่เง่างี่เง่าปะ
ที่ต้องพูดถึงแม่ออนเพราะว่าบางทีนดเนี่ยเขาเป็นคู่ชีวิตเราก็จริงแต่ว่าเขาเป็นคนทำงานข้างนอกไงแม่ออนอะทำทุกอย่างเหมือนเดิมห่วงเราเหมือนเดิมถามเราถี่ๆเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเกิดอันไหนที่เรารู้สึกแบบ
แล้วก็อยู่กับเราเหมือนเดิม
รู้สึกร้อนๆทีนี้รู้แล้วแล้วบางทีแม่ก็รู้ว่าแบบวันนี้หนูหงุดหงิดใส่แม่จังนะอย่างเงี้ยน่ะ
อืม อ
โอ้แม่
ื
อุ้ย
สัมผัสได
ม
ถ้าเกิดเขาพูดอ้ย่างเงี้ยเรากูก็จะเริ่มรู้ตัวแล้วแล้วพอกูเข้าไปดูในตารางเฮ้ยจริงด้วยอ่ะอีกประมาณ 2-3 วันก็จะเป็นอาการแบบ
อืม
<gasps> กูชอบถอนหายใจอย่างเงี้ยไม่รู้เป็นไร <gasps> เนี้ยถ้าเกิดไม่รู้ตัวเลยนะง่ายๆที่สุดก็คือแบบมันมีขอเคลียร์หน่อยเลยหนูว่าชีวิตหนูโตแล้วนะหนูต้องอย่างนั้น1 2 3 4ปกติก็คือไปทริปนะคะเนะแม่นดคืออยู่ด้วยกันนอนด้วยกันอยู่ดีถ้าวันที่ฮอร์โมนตกหรือประสาทแดกอยู่ดีบอกเขาว่าหนูจะต้องมีการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ แล้วตั้งแต่เคลียร์ครั้งนั้นพอไปทริปจริงๆก็อยากให้เขานอนด้วยอยู่ดี <laughs> คือก็เลยรู้เลย
เพราะวันนั้นมันผ่านช่วงเวลาเป็นประสาทไปแล้วไง
ใช่ คือรู้เลยว่าอ๋อเราแค่เป็นประสาท
อ่ะฮอร์โมนแหละของมึง
ส่วนของกูเนี่ยนิกก็จะเป็นคนโดนมากสุดอย่างเช่นอันที่กูหนักๆแล้วกูรู้สึกว่าตัวเองเป็นบ้าเป็นประสาทคือกูแบบงอนที่เขาเล่นเกมล่าสุดเลยมีผู้ชายมาพูดกับกูว่าอุ้ยชีวิตไปดีเนาะนิกก็เล่นเกมไปก็ไม่โกรธแล้วกูก็รู้สึกโกรธ
เออ โกรธขึ้น
ทำไมเขาถึงเล่นเกมแล้วเขาไม่สนใจกูกูก็เริ่มอีดีก็ไลน์มากูก็ไม่ตอบเพราะกูรู้สึกโกรธที่เขาเล่นเกม
อีนี่เขางงสัตว์อ่ะ
อีนี้งงสัตว์แต่ว่าหลังๆอีนี้มันเริ่มรู้เว้ยบิ๊กใกล้จะเป็นเมนปะเนี่ยไม่ moment นั้นมึงใช่ไหมมันคือจริงมากมันคือจริงไม่เราไม่ได้งงงองแงเราคือโกรธจริงเขาทำอย่างนี้จริงๆก็โทรไปบอกมันว่าแบบเฮ้ยเราไม่ค่อยโอเคเลยว่ะที่บีเล่นเกมเยอะขนาดเนี้ยตอนนี้เราไม่ได้ออกไปกินข้าวข้างนอกกันเลยมันก็เราถามบีบีบอกว่าไม่ออก
ไม่แรงมาก เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แล้วกูก็รู้สึกว่ากูอาจจะงี่เง่านิดนึงกูก็เลยแค่นี้นะกดวาง
แป๊บหนึ่งเมนแตก
ถ่ายพรุ่งนี้เลย
เขาก็ดุเหมือนกันนะเขา
เขาดูเขาดู
แล้วกูรู้สึกด้วยนะมีครั้งหนึ่งเกิดกับพวกมึงด้วย
อย่าครั้งหนึ่งอันนี้ก็กูจำได้แม่นเลยมาบ้านกูถ่ายไหนแล้วสิเดินขึ้นมาตุบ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 ประตูอ่ะมีไว้ปิดเหรอเรียกยังไงก็ไม่มีคนเปิดเสร็จแล้วแป๊บนั่งแป๊บนึงก็ <gasps> แล้วมึงรู้ป่ะซอยมึงอ่ะรถขยะติดฮี่ฮี่อ่ะ
ใช่ใช่
วันนั้น
รถขายมังคุดมาเข้ามา
เสร็จรถขยะไม่พอมังคุดมาขายเหี้ยอะไรในซอยมึง
มึงเอ้ยแล้วถ้าวันนั้นเดชะอีเหี้ยถ้ามีใครที่จะแกร็บของไปบ้านมันนะมึง แล้วถ้าโทรมาระหว่างพวกเราถ่ายนะมึงเอ้ยมึงเจอเสียงอีป้ายปายเป็นคนที่รับสายและไม่พูดคำหยาบ
กูจะเป็นว่าไงคะก็ฝากไว้ที่ป้อมยามเห็นป้อมยามปะคะถ้าพี่ไม่เห็นพี่ลองขับเลยมาอีกนิดนึงค่ะเดี๋ยวพี่เห็นเอง
กูบอกวันหนึ่งจะโดน <laughs> โดนเสียว
มันเป็นประโยคบอกเล่าที่ดู aggressive มากว่าทุกคน
ตอนที่มึงทำตัวนิสัยไม่ดีอ่ะมึงมีการขอโทษแฟนหลังจากนั้นปะ
ไม่
โอเคมึงอะ
ไม่
กูขอโทษ
ส่วนใหญ่มึงไม่เพราะอะไร
เพราะกูรู้สึกตอนนั้นจริงๆว่ากูไม่ผิด
มันรู้สึกเหมือนจริงๆเนอะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันจริง
จริงมากๆจริงแต่ถ้าให้พูดกับเขาจริงๆกูอยากขอพูดกับเขานิดนึงได้ป่ะว่า
ว่าเล่นเกมคือผิดจริง
thank you นะที่ยังอยู่และอดทนกูมาจนถึงตอนนี้เพราะจริงๆอ่ะกูมีช่วง moment ของการที่ทะเลาะกับเขาด้วยเรื่องงี่เง่าในทุกเดือนบ่อยมากๆและมันจะเป็นการทะเลาะแบบจริงจังที่กูร้องไห้เป็นบ้าเป็นบอแล้วกูก็ไม่เคยขอโทษเขาเลยแต่ขอบคุณจริงๆที่ยังอยู่กับกูจนถึงวันนี้
แต่ตอนนี้พูดแล้วก็ยังไม่ได้พูดขอโทษนะพูดว่าขอบคุณ
ขอบคุณ <laughs> ขอโทษด้วยนะที่เราเป็นงองแงละกันเราจะพยายามให้ดีขึ้นแต่ไม่สัญญาว่าจะทำได้
อ่า
ส่วนของมึงขอโทษอยู่แล้วกูจำได้ว่ามึง
เออ กูขอโทษอยู่แล้วเพราะว่ากูกินยาคุมมันก็จะเห็นเลยว่าอ่ะอีกไม่กี่วันก็จะมาแล้วเพราะฉะนั้นกูจะรู้ตัวเองตลอดเวลาไง
มึงของกูไม่เคยต้องขอโทษเพราะกูแปลกประหลาดมากกูรู้ว่าเป็นเพราะ
ไม่ยอมรับ
PMS กูก็จะบอกเพื่อนไปว่ามึงกูหงุดหงิดว่ะเพราะเมนจะมาเพราะฉะนั้นก็เลยเปิดทางให้ทำตัวเหี้ยๆได้คิดว่า
ไม่คิดจะขอโทษใครเหมือนกูแหละ แหมมึงอ่ะก็มาเป็นพูดดี
สรุปกูดูกลายเป็นคนดีสุดเลยอะเนี่ย
เหมือนจะดีเนาะ ถ้ามึงขวนนะมึงขอโทษเถอะอีสัตว์
อีสัตว์ถ้ากูควรกูขอโทษ
ไม่กูอะเตือนพวกมึงตลอดแล้วว่ากูก็ขอโทษใช่ไหมอะ
ก็มีขอโทษ
ก็มีขอโทษ
แต่ขอโทษเถอะเพราะนิสัยมึง complicated มากอะอยากให้เริ่มเนาะ
จริง อยู่ดีๆก็ร้องไห้อยู่ดีก็เป็นบ้าอยู่ดีตื่น
เป็นบ้า
ขอบคุณนะ
มาวันนี้กูเหนื่อยมากๆเลยอะ
ก็มันเหนื่อยจริงๆอะปกติกูก็พลังน้อยอยู่แล้วเป็นเมนอีก
โอ้ พอมาถึงก็ไม่เห็นเหนื่อยเลยมึง
ช่วงเวลาเป็น PMS มึงมีตัวช่วยอะไรยังไงของมึงไหมหรือว่ามีวิธีการทำยังไงให้ก่อนเป็นเมนมึงรู้สึกสบายตัวขึ้นบ้าง
โอเค กูมีคร่าวๆนะคะ กูเป็นคนติดกาแฟมากใช่ปะแต่กูเคยไปอ่านมาว่าถ้ายิ่งกินกาแฟอะอาการอะมันจะยิ่งแย่อาการปวดท้องก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
อืม อืม
กูก็จะแบบกาแฟปกติวันละ2หรือ3แก้ว กูจะเหลือแก้วเดียวทันที ชาอะไรเงี้ยก็คือไม่กินเลย สิ่งที่กูทำคือ กูจะไม่ไปยกเวทหนักๆช่วงใกล้เป็นเมน
คนน่าจะอยากรู้เยอะว่าช่วงเป็นเมนหรือช่วงใกล้เป็นเมนออกกำลังกายหนักดีไหม
มีแต่คนเถียงกันเนาะอันเนี้ยเราไม่ได้ตอบเพราะเราเป็น
อืม
expert นะ เราตอบจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เราทดลองจากตัวเอง
อืม
กูจะออกแต่กูเปลี่ยนการออกเป็นอย่างอื่น
เป็นเบา
ใช่กูจะไม่ไป
อ่า
weight เลย กูจะไปพิลาทิสแทน แล้วกูจะบอก
อืม
เป็นยืดเหยียด
ครูพิลาทิสกูด้วยว่ากำลังจะเป็นเมนนะ ขอเป็นการแบบเน้น flow เน้นการขยับ แล้วก็เน้น stretching
อ่า
มากกว่า กับอีกอันนึงคือกูซื้อแผ่นร้อนไว้ที่บ้าน
อืม
อืม
เพราะอย่างที่บอก physical กูอะคอบ่าไหล่ตึง แล้วบางทีปวดท้องหน่วงหน่วงนำมาก่อนแบบ
อืม
2-3 วันก่อนเมนจะแตก เพราะฉะนั้นกูก็จะเอาแผ่นร้อนของกูมาช่วยแบบคลายกล้ามเนื้อ
อืม ของกูเห็นชัดเลยเว้ยก่อนมีประจำเดือนอะ
ของมึง
PMS อะกูจะหิวใช่ปะแล้วกูอะเป็นคนถ้ามีเมนวันแรกคือปวดท้องมากวันหนึ่งวันสองคือแบบแย่เราก็รู้สึกอ้วนบวมใช่ปะเพราะฉะนั้น
อืมอืม
trick ของกูคือ opposite กับยิปเลยก็คือกูพยายามจะออกกำลังกายเดินว่ายน้ำอะไรก็ได้อะแบบ
ให้รู้สึกตัวเบา
ให้รู้สึกตัวเบา พอช่วงมี PMS จะได้รู้สึก lean หน่อย แล้วก็จะหยุดพวก junk food พอพวกโซเดียม
อืมดี
junk food ไขมันไม่ดีอ่ะกระตุ้นหมดเลยเว้ย
กระตุ้น
แล้วกูก็ไป search มาอีกว่าบางทีการกินวิตามินบางตัวก็ช่วยได้ เช่นพวกแบบน้ำมันตับปลาหรืออะไรเงี้ยน้ำมันดีหรือนู่นนี่เพราะฉะนั้นนะช่วงก่อนมี
เออกูเคยได้ยิน
PMS 7 วันนะกูจะมีวิตามินเยอะมาก set list ที่กูต้องแบบแดก แล้วบางทีกูลืมแต่ล่าสุดหลังๆอะกูอะกินของแพนเต้ไอตัวที่กู
แพนเต้ป่ะที่มึงชอบกิน
เออ
ลงใน TikTok อะคือตั้งแต่ลองกินอันนั้นไอตัวรวมอะมันเหมือนเม็ดเดียวอยู่จริงๆ มันเป็นวิตามินรวมอยู่ใน 1 เม็ดกูเอามาเหมือนกันเดี๋ยวกูหยิบให้ดู
เออ
มึงมันคืออันนี้ one a day
กูลองกินแล้ว
ใช่
มันก็ง่ายอะคือ
เหมือนกัน มันมี whole food ด้วยมันจะช่วยไม่ใช่แค่ในเรื่องของ PMS อย่างเดียว
1 เม็ดต่อวันแล้วก็คืออยู่เลย จบเขาก็จะเขียนเลยว่ามีวิตามิน
เยอะมากมึง
โห A B เหล็กทองแดง A ถึง Z
ไอถึง zinc
<laughs> A ถึง zinc
ประมาณนั้นน่ะ
A ถึง zinc เหมือนจะมีวิตามิน24ตัวมั้งแล้วก็จะมี whole food อีกเยอะมาก
อ่ะ
เผื่อถ้าคนไม่เข้าใจว่าพวก whole food คืออะไรนะ มันก็คือพวกแป้งดี สิ่งไม่ขัดสีต่างๆ
ใช่
แล้วก็คือตามต่อวันว่าเราสมควรกินผักผลไม้อะไรเท่าไหร่อ่ะเขาก็เคลมบอกว่ามันมีครบแล้ว
ผักผลไม้
เพราะฉะนั้นน่ะ กูว่าตั้งแต่กูกินอันเนี้ยเพราะกูเป็นคนขี้เกียจแล้วไม่ได้มีความรับผิดชอบใช่ปะก็โอเคอยู่นะ
ร่างกายก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ใช
เดี๋ยวนี้กูก็กิน่ตามมึงอะแหละ
โดยเฉพาะในช่วง PMS
ปกติกูกินพวกวิตรวมอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นของยี่ห้ออื่นใช่ปะแต่ว่ากูอะเป็นคนไม่ได้กินผักเก่งเท่ามึง
อืม
ใช่
กูก็เลยเห็นว่าไหนๆมัน
อืมใช่
add ผักผลไม้มาแล้วที่เป็นแบบ whole food จริงๆอะกูก็เลยรู้สึกว่า might as well ใช่
อันนี้น่าจะดี
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากแดกอะไรก็พยายามแบบเป็นโปรตีน แล้วก็เนี่ยเดินเดินเดิน พอมัน lean ระดับหนึ่งอ่ะไอ้วันที่มันต้องพองอ่ะมันก็จะกลายเป็นพุงที่พอดีสำหรับวันปกติ
วิธีดี
ถือว่าเตรียมตัวนะ
เออถือว่าเตรียมตัว
ใช่
ถือว่าเตรียมตัว
คือถ้าเกิดเดือนไหนเตรียมตัวดีโหอย่างนั้นอ่ะผ่านผ่านฉลุย
ชิล
เออ
แต่อย่างของกูกูรู้สึกว่าไม่ได้แคร์มากเรื่องตัวใหญ่ตัวเล็กตั้งแต่ฉีดฮอร์โมนมากู
มึงปรงได้เยอะมาก
มึงกูบงได้เยอะมากเพราะว่ากูท้องบวมมาตลอด1 ปีแล้วเข้าใจปะ get ปะแต่ของกูจะเป็นแนวแบบยิบคือกูปวดหลังกูจะมี
ใช่ใช่
อืม
เครื่องนวดหลายแบบมากทั้งนวดคอแล้วก็เครื่องนวดหลังแผ่นแปะหลังที่ใช้ในการคลายกล้ามเนื้อ
อืม เออใช่แผ่นแปะแผ่นแปะ
เพราะว่ากูอ่ะเป็นคนเจ็บหลังเหมือนยิบแต่กูไม่ค่อยปวดท้องเมนเลยน้อยมากโดยมากจะเน้นในเรื่องเครื่องนวดและเน้นในการผ่อนคลายหรือท่ายืดของกูก็จะเป็นท่ายืดหลังเป็นส่วนใหญ่
เออ
โอเค จากอาการที่เราสามคนเป็นนะคะ แล้วก็ชะนีทุกคนก็เป็นกันเยอะมาก เนะก็เลยแต่งเพลงที่ 3 ซิงเกิล3 ในชีวิต เชื่อป้าว่ากูไม่ได้เป็นคนเริ่มต้นไอเดียนี้
แล้วใครเริ่ม
โนตมาบอกว่า
ฮะ
เดี๋ยวเราจะมีเตรียมเพลงไว้ให้เธอในชีวิตเนี่ย5เพลงมันจะมีชอบคูณมีปากกาพัดลมปืน
เออ เออ
อืม
แล้วอันที่ 3 เขาอยากทำ PMS
จริงไหมเนี่ย
พอเขาได้ยินเกี่ยวกับพวกมึงพูดเอออีเป็น PMS อีกแล้วบ่นกันหงุดหงิดกันมันคืออาการที่เขียนมาจากเริ่มแรกคือเขาอยากศึกษาเขาก็จะมาถามความรู้สึกกูเขาเห็น เขาว่าสร้าง topic นี้มาก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มาก มึงลองคิดดิถ้าเกิดเรามีเพลงเพลงหนึ่งอะที่เราสามารถส่งให้ผู้ชาย ทุกคนฟังแฟนเราฟังหรือคนใกล้ตัวฟังตอนที่เราเป็นเมนอะมึงว่ามันจะปังปะแทนที่เราจะบอกว่าหยุดกูเป็น PMS แต่พอเราเริ่มรู้สึกหงุดหงิดปุ๊บเราก็แค่แบบโปรดขออภัยเป็นเพลงไปอะกูว่าคงกวนส้นตีนดีอะเนาะมึงว่าปะ
เออ
ก็กดส้นตีนดี
เพลงแทนใจผู้หญิงทั่วประเทศค่ะ
ก็ถูกอีก อีกคำถามที่กูอยากรู้เนี่ยคือมึงร้องเพลงของตัวเองก็ได้ชวนกูกับยิปเพื่อ
แบบนึงนะกูโชว์ให้มึงดู demo อ่ะพวกมึงอินพวกมึงน้ำตาคลอคือเนื้อหาที่อยากให้ฟังมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันดีหรือเปล่าอ่ะ
ได้ดิ
เอาเลย
กูแต่งเองด้วยช่วย
จริงเหรอ
จริงปะเนี่ย
โนตแต่ง ใช่
เปิดเลยเปิดเลย
ดูสิ
ทำไมวันนี้ท้องฟ้าช่างมืดมน
เฮ้ยเพราะ
บรรยากาศมองไปที่ไหนอาการรู้สึกป่วยๆเพราะว่าโลกป่วยๆโปรดเธอ้เข้าใจช่วย
เพราะนี่ขนาด demo เนี่ย เฮ ย
เออแต่งเองเลยเห
อารมณ์มารู้สึก
ด
รอ
ป่วยีๆเพราะชีวิตแห่งสวยให้
อันนี้โนตช่วยด้วยแต่เดี๋ยวมีท่อนโกลเด้น
มองไป
ติดหูมากมึงจริงเหรอ
ติดหูมาก
นี่แต่งเอง
ก็พอลองมองกระจกแล้วพุงฉันนั้นเหมือนมิชลินก็เป็นแม่งมันทุกเดือนมองไปมองมาก็ยังไม่ชินนั่งนึกว่าเป็นเพราะแดกคิดไปคิดมาเอ้ายังไม่ได้กินไอ้เราทำใจไม่ได้เอะอะน้ำตาก็ชอบไรลิน อยากให้โลกได้รู้ว่าเรานั้นไม่สบายตัวเธอไม่ชอบ pressure ทำโน่นทำนี่มันปวดไอ้เราก็เลยต้องบอกให้ทุกคนนั้นมาเตรียม
ไอ้เหี้ยเหมือนเรื่องจริงเลยว่ะ
จริงๆไม่ได้เป็นไรหรอกแค่ PMS รัวๆตรงปะ
ตรงสัสสัส
แต่เผอิญว่า
โอ้
ไอ้ยิ้มจะร้องไห้แล้วอะ
ดีมาก
น่ารักมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ เวอร์ได้ปะดีน้ำตาเล็ดเลยเหรอ
น่ารักมากเลย
ดีมาก
มึงกูขอให้มึงสองคนแบบมาเล่น
อ่ะ
MV ได้ปะ
ได้ดิวะ
ได้สิวะมึงกูขอถามหน่อยคือมิชลินคือแบบ
ก็คำของมึงย้อนกลับไปดู
กูรู้สึกว่าท้องกูคือแม่งใหญ่เหมือนแบบกองเป็นชั้นเหมือนมิชลินอีเหี้ย
แล้วไอ้ปายก็บอกว่าชอบหงุดหงิด
แม่งใช่เลย หงุดหงิดหงุดหงิดแบบกับทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วพวกมึงอ่ะชอบรู้สึกผิดใส่ผัวตอนหลังคือพวกมึงอ่ะเป็นคนเหี้ยที่ด่าเขาใช่ปะแต่จบด้วยเป็นคนดีทุกครั้งเพราะฉะนั้นน่ะเพลงเนี้ยกูก็เลยอยากให้ขอโทษจริงๆอ่ะอย่าถือสาฉันเลยได้ไหม
เพลงดีสัสๆเอาจริงๆโคตร
โคตรดี
โคตรโคตรดี
โคตรดี
โคตร โคตรดี แล้วกูต้องทำอะไรใน MV อ่ะ
ก็เพราะว่าเพลงเนี้ยจะน่าจะเป็นมนุษย์สุด
กูไม่ต้องแต่งตัวเป็นอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อันนี้จะให้เป็นคนเพราะฉะนั้นก็เลยเหมาะกับเราสามคนหรือจะลองด้วย
อ๋อโอเคโอเค โอเค
ได้ดิวะ
เอาดีๆเอาดีๆไม่ มันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วเพราะไอ้ไม่อันนี้ไม่กดดันไม่กดดันแต่กูอาจจะเป็นเพลงสุดท้ายเพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่น่าจะรอดเท่าไหร่ <laughs> เป็นนักร้องเลย <laughs> เพราะเป็นนักร้องมันเหนื่อยแล้วก็เราสองคนจะท้องแล้วเป็นกูรู้สึกเหมือนมันเป็นแบบ
ใช่
mood PMS แบบ
ครั้งสุดท้ายละที่เราจะสามารถร้องเพลงด้วยกันได้ค่ะ
แล้วกูไม่รู้ว่าถ้าเกิดกูแบบเรามีลูกแล้วกูไม่รู้ว่ากูจะมาผูกแกะถักเปียเต้นก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันก็คงดีถ้าเกิดมีเพลงหนึ่งเพลงที่เป็นโปรเจกต์แบบด้วยกันไหมโอเคโอเคไม่มีอะไรก็แค่ MV ก็ได้ว่า
ก็ร้องด้วยกันดีวะ
เวอร์เอาดีๆ
จริงปะเนี่ย
ร้องเลยร้องสามคนดิ
มึงไม่กลัวหรอเอาดีๆไม่เอา
ร้องดิวะร้องสามคนดิวะอีเหี้ย
พูดแล้วนะพูดแล้ว
กูอยากแรปกูต้องได้แรป
มึงก้าวหันโฟเบียเหรอ
ไม่ถ้ามึงให้กูแรปกูร้องเพลงนี้
ใช่
ให้แรปทั้งท่อนเลยทุกท่อนเลย
ดีใจค่ะ
เปลี่ยนใจทันปะวะแอบหลอนๆนิดนึงละ
ไม่ทันแล้วมึงกูแอบอัดไว้ด้วย
วันมึงลองชุดกูก็น้ำตาคลอ
ทุกอย่าง อะไรของมึงกูก็น้ำตาคลอวันแรกที่มึงแบบไปมีคอนเสิร์ตกูกับยิบก็ยืนดู
ก็น้ำตาเขา
กูก็น้ำตาคลอ
มึงแบบน้ำตาคลอ
เพราะฉะ มันคอตลอดอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่ากูจะรู้สึกว่าปีนี้มันเหมือนเป็นแบบ the last year ที่กูกับปายอ่ะเราก็จะใส่ลูกกัน
จะจับมือกันมีท้องแล้ว
ให้ได้ รู้สึกเหมือนจะเป็น PMS เดือนสุดท้าย คิดไปเอง คือกะว่าปุ๊บมีเมนปุ๊บท้องปุ๊บเมนหมดเลย
อ๋อ
หมดอีก 9 เดือนไง
ไม่มีเมนอีกแล้วในชีวิต
นานนะ เราก็เลยถามเล่นๆบวกกับที่พวกมึงดูจริงๆแล้วอินแล้วก็ดูกลัวเกี่ยวกับเรื่องนี้
ดูอิน
กูก็เลยลองถามเล่นๆเผื่อได้เผื่อเสียกันตามภาษากูอยู่แล้วอะ
แล้วกูสองคนก็เลยตัดสินใจว่าจะลองเป็นเพื่อนมึงกูถามหน่อยยิบว่าทันทีที่มึงรู้สึกว่ามึงจะร้องเพลงอ่ะทำไมมึงถึง say yes วะ
ทำไมถึงยอมตอบตกลงเหรอ
คือเอาตรงๆเลยนะทุกคนวันนั้นน่ะ
ผีเข้า
อารมณ์มันพาไปเว้ยอ่ะกูพูดตรงๆกูฟังแล้วกูอินมากแล้วกูรู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยเพลงนี้แม่งมันเจ๋งสัสๆอะ
เออ
โคตรหญิง
ไม่จริงๆนะมึงกูฟังแล้วกูเหมือนอยากจะตบเข่าหนึ่งฉาดว่าแบบทำไมมันลงตัวขนาดนี้วะ
เย
ไม่จากใจคนเป็นหนักอะมึงมันเหมือนอี
้ เออ
มันตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
เหี้ย มึงถ่ายทอดได้ตรงใจกูทุกคำจนจบได้ยังไงวะแต่ก็นั่นแหละมึงวันนั้นมันก็รู้สึกว่าแบบไอ้เหี้ยมันนานแล้วอะมึงช่างแม่งเหอะเข้าใจปะคือมันเป็นแบบช่างแม่งสักทีเหอะกับเรื่องนี้อะ
เออ ส่วนพี่ปายก็คือแบบก็เอาดิวะ อยู่แล้ว
ของกูมันเอาจริงถ้าร้องคนเดียวอ่ะกูกลัว
ร้องคนเดียวกูไม่ทำแน่นอน
กูยอมรับเลยว่าแต่ว่ากูรู้สึกว่าพอมีเนะเนี่ยกูรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นกูก็เลยรู้สึกว่าเออมันคงสนุกดีและในชีวิตนี้อ่ะมันคงไม่มีเพื่อนคนไหนแล้วที่ชวนกูที่จะมาร้องเพลงกับเธอ
อ๋อ กูรู้แล้วว่ากูอ่ะล่อมันด้วยการแบบแต่ว่าไปแล้วนะมึงอาจจะเป็นเพลงสุดท้ายสำหรับกูแล้วก็ได้นะเพราะว่า you know แบบเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเติบโตเนอะมึงว่าพวกเราจะมาแต่งตัวเหมือน
จะมีลูกแล้ว เออ
4EVE ได้ถึงอายุเท่าไหร่วะ
ก็ถูก
ปั่นหัวปั่นหัวปั่นหัวและแล้วก็ออกมาเป็นเพลงนี้ค่ะ PMS ป่วยป่วย
อาการรู้สึกป่วยๆเพราะว่าโลกห่วยๆโปรดเธอเข้าใจช่วยอารมณ์มารวยรู้สึกป่วยๆเพราะชีวิตแห่งสวยทำให้สมองตอนนี้ทำงานไม่เต็มหน่วย
เพลงนี้จะเป็นเพลงแรกในชีวิตที่เนะล่อเพื่อนๆมาทำเพราะว่าเพลงนี้จะมีความเป็นมนุษย์ที่สุด get ป้าคือเพลงอื่นๆกูอ่ะจะมีแบบใส่ชุดป้ามึกอะไรเอ่ยแต่อันเนี้ยจะเป็นความเป็นมนุษย์นี่คือคอนเซปต์ของเราก็คือการเป็น
อ่ะ
PMS ในบ้านนั่นเอง
อืม
อืม
ซึ่งแน่นอนเวลาอายิเป็น PMS เนี่ยนางก็จะชอบอยู่ในอ่าง ตลอดและคือเรื่องจริงนั่นคือเวลาพักผ่อนของเขา
นั่นคือเรื่องจริงนั่นคือเรื่องจริง
อืม
ส่วนที่ปายเนี่ย
ก็คือหลายคนนะจะมีความรู้สึกแบบอยากกินเยอะเป็นพิเศษ
อืม
เราก็เลยพอเท part นั้นออกมาให้กับทุกๆคน
อืม
ส่วนของเนก็ไม่มีอะไรก็จะเป็นภาพเหมือนกับคนเราเซ็งกระตายไม่อยากจะทำอะไรอยู่บนเตียงเนาะ
เออ
แล้วก็เหมือนสังเกตป่ะในภาพก็คือเวลาวาดอะไรเขียนอะไรมันเหมือนกับไม่ได้ดั่งใจอะมันพอเป็นช่วงนั้นของเดือนมันจะเป็นช่วงของผู้หญิงรู้สึกว่าอะไรอะไรของเรามันก็ดีไม่พอก็เลยเราสามคนอยาก combine อันนั้นไว้อยู่ใน MV นี้ค่ะ
ตอนนี้เราถึงจุดที่เราทำ MV ทุกอย่างปล่อยเรียบร้อยแล้วอยากรู้ว่า part ไหนของมึงที่ยากที่สุด
ของกูวันอัด
เพราะอะไร
ตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มร้องละกูถามโน้ตตอนอัดเสียงอะเรียงยังไงหรอคือจากใครจะร้องคนแรกเพราะวันนั้นกูเป็นเมน
เออใช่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 ใครเราคนแรก วันนั้นเป็นวันที่มันเป็นเมนจริงๆ
โอ
เป็นวันแรก แล้วกูเป็นคนที่เยอะเช้าอ่อนเย็น
อ่าใช่
คือพลังเยอะเช้า แล้วตอนเย็นจะยิ่งแบบ
จะตาย
จะตายอ่ะกูเลยอยากเป็นคนแรกทำให้มันจบไป
เออ จบ
เพราะกูรู้สึก
ไป
อ๋อ
อยากจะกูอยากลองคนแรกเพราะกูรู้สึกว่าตอนนี้กูมีพลังเยอะสุด
แล้วสรุปนกตอบว่า
เราควรจะเริ่มจากคนที่พลังเยอะสุดหรือน้อยสุด
ก็เนะแล้วก็มาฝ่ายแล้วก็มา
เนะปลายยิบ
เนะปายเย็บ
อ่ะกูก็แบบไม่เป็นไรไม่เป็นไร สุดท้ายก็ดีจะได้แบบเต็มตัวเต็มตัวเดี๋ยวเก็บพลังเก็บพลังไว้แล้วก็ดูว่าเออเขายังไงยังไงอีเหี้ยยิ่งดูยิ่งไม่ช่วย
เตรียมตัว ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อน
ยิ่งดูยิ่งไม่ช่วยเพราะว่าอีเนะที่เป็นคนแรกอีเหี้ยนดแก้ยับ
ว้าว
ปกติไม่เอามานะแต่รู้ว่าเดี๋ยวโดนคอรหา
ทำไมวันนี้ท้องฟ้าฉันมืดมน
เราสวยกว่านี้ได้ตอนนี้ไม่สวย
สวยกว่านี้คืออะไรวะ
ตอนนี้เหนื่อยแบบไม่สวยแบบจริตแบบ
อ๋อเหนื่อยได้แต่ต้องยังสวยด้วยเหรอ
เออเหนื่อยแต่ฉันยังสวยอ่ะตอนนี้มันเหนื่อยแบบหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ
อาการรู้สึกป่วยๆเพราะว่าโลกห่วยๆค่ะทำไมวันนี้ท้องฟ้าฉันมืดมน
โฟกัสที่ท่อนเธอเลยก็ได้ค่ะ
เออใช่
ขนาดเนที่เป็นนักร้องมาแล้วกับนดสองเพลงและเป็นเมียมันนดแกยับเหี้ยแล้ว
มันยังแก่ยับ
เธอเสียงสวยๆกว่านี้หน่อย มันไม่เกาะโทนเริ่มมีศัพท์แปลกๆที่กูไม่เคยได้ยินวันนั้นขนกูลุกภายใต้เสื้อหนาวของกูในวันแล้วกูก็แบบไม่เป็นไรแดกมะม่วง แล้วก็นั่งอ่านโคนันไก่ปลายทำเป็นแบบ
ทำ
ทำแบบ
สงบจิต
เป็นอ่าน
คลาม
สงบจิต
พยายาม
แต่จริงๆคืออ่าน
สงบจิต
สงบใจ
เฉยๆไม่มองเฉย
ไม่หูอะฟังเพื่อนอยู่แล้วหูใหญ่มาก
แล้วทีนี้สักพักหนึ่งไอเนะมันก็เริ่มคล่องแล้ว พอมันเข้าได้ต่อไปอีปายอีนอตแก้ยับไป เมื่อกี้มันดูเด็กเกินไปเราขอให้มันดูเป็นแบบ
ๆโตหน่อย
โตหน่อยได้ไหมขอเซ็กซี่ขึ้นได้ไหมขอเสียงแบบ
อะไรคือเสียงเซ็กซี่ก่อน
เสียงอ้อนผัวกูเหมือนแบบเหี้ยละ
จริตด้วยองค์รวมอ่ะตอนนี้ของปายอยู่ตรงกลางแบบพยายามดีไซน์เสียงให้มันเชื่อมต่อของเนะมา
เอางี้เลยเหรอ
ทำไมวันนี้ท้องฟ้าฉันมืดมน มีแต่เรื่องเครียดเครียดให้กังวล
ตอนนี้ดูเหมือนเป็นคุณน้องผู้หญิงที่เป็น PMS ไปนิดนึงอยากได้แบบอารมณ์ฉันแบบว่าความฉันสวยอ่ะเป็นแก๊งพี่สาวขึ้นมามีความสวยขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ย
โอเค เหมือนกับตัวฉันไม่เป็นตัวของตัวเอง
ขอแบบจริตเซ็กซี่ขึ้นมาอีกนิดนึง อ้อนผัวอะไรอย่างงี้
กูยังไงกูก็ต้องโดนแน่ พอถึงเวลาจริงๆ มึงตอนที่กูเหมือนเห็นอีไมค์อีกลมๆนั้นน่ะ
เกือบเป็นลมมะ
เหมือนพวงมาลัยมรณะสำหรับกูมือเย็นไปหมดแล้วอะแล้วเหมือนมือเริ่มสั่นอะแต่ก็พยายามพุทโธพุท
เออ
พุทโธพุทโธ
โธพุทโธพุทโธใช่แต่มึงไม่รู้เลยใช่ปะ
อ๋อเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่รู้ดูไม่ออก
ใช่ไอ้เหี้ยเอาวะ ก็คือเทคแรกอะก็คือตื่นเต้นสุด
ไม่เราแบบพยายามนึกออกไงว่าถ้ายิปซีอ่ะเวลาพูดเสียงต่ำๆอ่ะมันมักจะเป็นโทนที่แบบน่ากลัวกว่าเหมือนเวลาแบบยิปจะด่าเนี้ยพูดด้วยโทนต่ำๆอ่ะแม่งน่ากลัวดูโกรธจริงกว่าเวลา
ใช่จริง ถ้าเป็นแบบอีเนะดีๆแต่แบบเนะเสียงดังดีๆ
เออได้ใช่
อ่า
เอาแบบด่าเนะ
เอาแบบด่าเนะ
เอาแบบด่านี้
เอาแบบด่าเนะ
เวลาแบบ
แบบจริง
ต้องขึ้นกับไอ้เจ้าเนะแล้วอ่ะ
เดี๋ยวจะลองฝึกดูนะ ไม่ค่อยถนัดเลยเนาะ
เราดูแล้วเรา
อยากให้โลกได้รู้ว่าเรานั้นไม่สบาย ตัวก็เธอไม่ชอบ pressure ถามโน่นถามนี่ให้ปวดหัว
เจอแล้วเจอทางแล้ว
เจอทางแล้ว
อ่ะก็คือเป็นแบบ
ไม่ตกจังหวะเออ
ก็เคยป่วย แต่พอมันผ่านตรงนั้นไปได้อะ
มันก็รู้สึกว่ามันไม่ยากขนาดนั้น
มันรู้สึกดีเลยฮะ
มันรู้สึกความกลัวก็เริ่มหายไปละ
น้อยลง
อันนั้นคือจุดที่ยากสำหรับกูก็คือการเริ่มร้องนั่นเอง
แต่กูชอบอย่างหนึ่งนะที่มึงเขียนไว้ว่าขอบคุณนะที่ replace bad memory ในห้องอ่าน
จริง
เนอะจริง
จริงเพราะอันเก่าแย่มาก
แย่สุดๆแล้วของมึงอ่ะอันไหนที่มึงรู้สึกว่ายากสุด
ของกูคือใน MV ฉากนอนสวยๆแล้วที่กล้องอยู่ด้านบนตรงเนี้ย <laughs> ภาพมันจะออกเป็น slow mo อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะแต่ว่านั่นคือคูณ2
สมมุติว่า
อาการรู้สึก
รู้สึกป่วยๆเนี่ย
ป่วยๆเพราะว่าโลกห่วยๆแต่ใน MV จะเป็นอาการรู้สึกป่วยๆเพราะว่าโลกห่วยๆปะเธอเข้าใจช่วยอารมณ์มารวยรู้สึกป่วยๆแล้วหน้ามึงจะต้องอาการรู้สึกป่วยๆเพราะว่าโลกห่วยๆปะเธอเข้าใจช่วยอารมณ์มารวยรู้แล้วกูไม่ถนัดอะไรช้าๆอยู่แล้ว
เออคือ แต่มือมันต้อง slow motion
ทำไมวันนี้ท้องฟ้าช่างมืดมนมีแต่เรื่องเครียดๆให้กังวลไม่มีการมองไปทางไหนทุกอย่างก็ดูซึมซึมแต่กับตัวฉันไม่ต้องของตัวเองจะสนุกง่ายๆแล้วก็รู้สึกเซ็งจนจะเพลอพูดจาไม่ดีเลยทำเธอต้องเสียใจ อยากขออภัยกับเธอเอาไว้ที่ฉันนั้นทำไปไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าไป อาการรู้สึกป่วยๆเพราะว่าโลกป่วยๆเธอใจช่วยรู้มารวยรู้สึกป่วยๆเพราะชีวิตไม่สวยทำให้สมองตอนนี้ทำงานไม่เต็มหน่วย เธออย่าเลยถือสาอาการของคนป่วย
คืออย่างนี้ทุกคนทำไมเขาถึงต้องให้ร้องคูณ2เพราะเขาจะเอาไปดึง
ใช่
slow ให้มันเป็น 0.5 แล้วภาพมันจะออกมาเป็นเหมือนขยับปาก
เป็นแบบ
ฝัน
ช้าๆ
ฝัน
ฝัน
ฝันๆอ่ะอีเนะ2 เพลงแรกก็ไม่มี
ทุกอย่างช้า
ไม่ได้ทำ
ประสบการณ์เพราะว่าไม่ได้ร้องเพลงช้ามาก่อน
ใช่
อีเนะก็เลยช็อก
งงช็อก
เพื่อนที่เพิ่งร้องเพลงครั้งแรกก็
ช็อก
ช็อกนะคะว่าอยู่ดีก็ต้องขยับปากเร็วเนื้อกูเนี่ยก็จำไม่ค่อยจะได้กูพูดตรงๆนะว่าตอนนั้นก็เลอะเลือนแล้วแล้วมันจะมีเรื่องของ
จำไม่ค่อยได้
acting มุมกล้องและ
acting และ
ๆใช่
อะไรใดๆ
acting คือไม่ถนัดเลยที่พวกเราจะต้องนั่งแล้วกูรู้สึกคอเคล็ดหรือมุมจากมุมสูงกูไม่ใช่ดารากูไม่มั่นใจ
เอียง
แต่วันนั้นเราก็หาองศาคอให้อีเนกันนะ
มุมมัน
สึกคือตรงนี้เนาะ
ผ้าเอาผ้าออกมาหน่อยได้ไหม
เย็บด้วยหน่อยถ้าเกิดกูหาเนี้ยสวยเหรอโอเค
ขยับน้อยๆไปอ่ะแบบ ค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนคอค่อยๆเปลี่ยนอะไรไป แต่ว่าเมนอะคือตรงกลาง
เนื้อเพลงคืออะไรอาการรู้สึกป่วย
ไม่เพราะว่าวันนั้นอะไม่ต้องบอกว่าเนะอะคือเขาใส่
หาองศา
มันใส่
เสื้อคอเต่าปิดขึ้นมาตรงนี้มันก็เลยทำให้เห็นเหมือนคนไม่มีคอ
อะไรด้วยแหละ
แม่งอะของมึงอะ
ของกูคิดว่าเป็นเรื่องของการเรียนร้องเพลงกูไม่เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนเลยกูไม่มีประสบการณ์ครั้งแรกมันเหมือนเป็นโลกใหม่สำหรับกูมากแล้วกูทำ ไม่ได้
เขาไม่ได้จนเขาโมโหเลยเว้ยเขาพยายามอยากแบบ ไปด้วยกันไหมไม่ไงก็ลองทำแล้วมันไม่ได้แล้ววันนั้นขึ้นรถไปมึงไม่ได้พูดอะไรเลยแรนดอมกูนั่งรถกับมันเนะ กูบลื้อปากได้แล้วนะเพราะกูบื้อทั้งวัน
คือกูเข้าไปเปิดวิดีโอ แล้วซูมปากยิบซูมปากเนะแล้วซูมปากกูว่ามันผิดตรงไหน <laughs> ทำไมมันไม่เหมือนคนอื่น
กูอะซูมปากมึง
คือรูปปากแต่ละคนมันจะทำเอ็กซ์ไซส์ในการวอร์มเสียงได้ไม่เหมือนกัน เหมือนไอเนมันจะถนัดอะไรที่กูทำไม่ได้ จริงๆอันนี้กูก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่เนจะทำได้ตลอด
ได้ทำได้ตลอดแต่กูทำไม่ได้เลย แล้วมันมีอันที่ต้อง กูทำไม่ได้เลย แล้วกูรู้สึกแบบมันยากจังวะ แล้วถึงทุกวันนี้ก็ยังทำไม่ได้
โอเค อ่ะ ก็นี่ค่ะ
อ่ะ
เป็นโปรเจกต์ที่พวกเราอยากฝากทุกคนเอาไว้จริงๆนะคะ อย่าลืมไปดู MV ของพวกเรานะคะ PMS ป่วยๆ ค่ะ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นว่าเนะ อโณ featuring ปาย สิตางค์กับยิปซีคีรติ
พวก เราคือตั้งใจทำกันมากมากจริง ๆนะคะ แล้วก็ the whole project นี้ก็คือเหมือนแบบเป็นความตั้งใจไม่ใช่แค่พวกเรานะโนตเขาก็ตั้งใจมากๆด้วย
อืม อยากฝากเอาไว้นะคะว่าอย่าลืมไปเล่นเพลงของพวกเรานะ ไปเล่นกับแฟนนะคะ หรือว่าเล่นกับเพื่อนๆก็ได้นะคะ ไปเล่นกันเยอะๆนะ
แล้วเราก็มีท่าเต้นด้วยใน TikTok นะคะ ด้วย #PMS
ป่วยป่วย challenge
ป่วยๆหรือว่า #PMS ป่วยๆ challenge
challenge ซึ่งถ้าเต้นพวกเราคิดเองภายใน 10 นาที
ใครอยากจะไปดู detail ว่าพวกเรามีเบื้องหลังการคิดอะไรหรือทำยังไงตั้งแต่แรกไปดูได้เลยใน
ไปดูได้เลย
TikTok ตามไปดู MV กันค่ะ
อาการรู้สึกป่วยๆเพราะว่าโลกห่วยๆโปรดเธอเข้าใจช่วยอารมณ์อร่วยรู้สึกป่วยๆเพราะชีวิตแห่งสวยทำให้สมองตอนนี้ทำงานไม่เต็มหน่วย โปรดเธออย่าเลยถือสาอาการของคนป่วย